ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเบิ่งกุ้งกันครับ พอได้ไปยิงปลามา ก็เลยมาเบิ่งกุ้ง พอดีลูกค้าเพิ่นสั่ง เพิ่นว่าอยากกินกุ้ง ก็เลยมาหาออเดอร์ให้ จักสิเป็นจั่งใดครับ หมายกับหมายเก่านี่แหละครับเนี่ย พู้นนะ เรียงกันสามลาบอยู่ 11 หลัง เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดครับ สิพอได้ส่งบ่ โอ้ย หมานบ่เนาะ ก็ได้ คือเงียบๆ แท้ ได้ล่ะ โอ้ย คือฝอยคักแท้บัดนี้ ติดอยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่ แต่ว่ากุ้งมันน้อย กุ้งตัวน้อยคัก แล้วลูกค้าเพิ่นอยากกินอยู่ เอา โอ้ ได้ขีดอยู่เด้ครับ เสียดายตัวน้อยเป็นนิดนึง พู้นนะ สอดออกหมดแหละ ผมตัวน้อยหลาย เอา มีน้อยกินตามน้อย เพิ่นว่า อันนี้ก็สิเก็บเลยครับ พู้นน่ะ อีกหลายมื้ออยู่ครับ จั่งสิมาดักใหม่ เอา ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ ตะเว็นกำลังตกดินครับ เป็นจั่งใด เป็นไซส์มินิละมั้งนี่ มินิ มินิอีหลี ไซส์มินิ เขย่าแฮงก็บ่ได้หลุดหมด พอได้การเด้อ พุ้น หลุดป่องหมดเนี่ย มันน้อยอีหลีครับ ขนาดปล่อยให้มันใหญ่แต่เด้นี่ โอเคอยู่ครับ เอา เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวไปลุ้นต่อ จั่งใด เขาดีอยู่ครับ ซอด ได้อยู่นั่นที่ได้อยู่หลังละขีดครับนี่ กุ้งบ่ทันใหญ่ นี่ โอเค โอเค หลังละขีด หลังละขีด บ่น่าพลาดนะครับ หลังละขีด หรือสิถึงบ่ เพราะโตมันน้อย น้ำหนักอาจจะบ่ถึงครับ เอา ได้หลายหลังละ หลังละขีดอีหลี เหยื่อเฮาก็ยังเป็นสูตรเดิมๆ อยู่ครับ สูตรที่ใช้ประจำครับ แต่มีกุ้งยังได้ก็ติดอะครับ คันบ่มีก็บ่ติด กุ้งก็ได้ บางเทื่อก็หายากอยู่ครับกุ้ง เอา ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ไปลุ้นต่ออีก โอ้ย ว่าคือจังเดียวเล่งแง่งครับ แนวดักก็ไปหมดอะ เป็นจั่งใดล่ะ คือบ่เนาะ โอ้ย ปล่อยเลย ปล่อยคัก นี่แล้วก็เอิ้นกุ้งฝอย ฝอยอีหลีครับ ได้เท่ากัน ได้ส่ำเก่านั่นแหละครับ เหยื่อสูตรนี้ก็ใช้ได้ผลตลอดเด้อครับ ใช้ได้ตลอดกาลครับ เหยื่อหลุด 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 เหยื่อออกก่อน นี่ คือเก่าครับ คือเก่า กะหมานคือเก่า ได้ละ ต้องเก็บก่อน หลังละนิดหลังละน้อยครับ บ่ค่อยผสมกันไป แต่มันก็พอได้อยู่ครับ สิพอได้ส่งออเดอร์อยู่ พอได้ขายอยู่ ลูกค้าเพิ่นก็ถามหา เอา เดี๋ยวเราจะข้ามไปนี่เลย สะดุดตอ ฝั่งทางนี้บ่ค่อยหลายปานใด ฝั่งทางนี้ติดหน่อย แสดงว่ากุ้งมันอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เอา เหลืออีกสองหลังครับ อุ้ย มีโตบ่ล่ะ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ เอา นิดหน่อย นิดหน่อยก็ยังดี ดีกว่าไม่ติดเลย อีกหน่อยหนึ่ง ปั๊บ ปั๊บ พอได้นิดหน่อย เอา เดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายครับ เก็บแล้ว เออ เฮ้ย มุ้งดักกับไปหมดละ โอ้ เอาหมดละครับ ได้อยู่ครับ โอเคอยู่ครับ นี่ โอ้ คืออยู่ครับ น่าจะ เอา ไฟอีหลีเนี่ยกุ้ง เอา เก็บเรียบร้อยครับ บรรยากาศ หมายกับหมายเก่าๆ เฮานี่แหละครับ หากินอยู่นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เก็บเรียบร้อยครับ นี่มาเบิ่ง นี่ครับ น่าจะฮอดโลอยู่ครับนี่ น่าจะได้หลังละขีด ตีไว้ประมาณโลครับ สิฮอดบ่ เดี๋ยวสิไปกลับไปบ้าน สิชั่งให้เบิ่งครับ เอาสำหรับตอนแลงนี่ก็ขอตัวไปก่อนครับ เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับ ที่เป็นคลิปหยังถ้าลุ้นกันครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งครับ สิได้จักโล โอ้ ได้โลหนึ่งพอดีเลยครับ